สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะครับประกาศรับซื้อเหรียญนะครับที่ นะฮะผมจะให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยืนยันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีนะครับคุณขายได้แน่นอนโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆทาง Siam Channel ของเรานะครับประเมินให้ฟรีแล้วก็รับซื้อนะครับด้วยเงินสดนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่ทุกคนนั้นเรียนรู้เหรียญที่เรารับซื้อให้มากๆแล้วก็ตั้งใจฟังรายละเอียดของเหรียญให้ดีนะครับถ้าเกิดคุณมีคุณขายได้ในราคาที่แพงกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับทุกคนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับใครที่นะครับมีอยู่ในมือก็ตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปนี้ดีๆนะครับถ้ามีแล้วติดต่อเรามาเดี๋ยวผมจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้ในส่วนของท้ายคลิปนะครับขอแค่ทุกคนนะครับดูเหรียญในมือของท่านให้ดีก่อนนะครับว่าคุณมีหรือเปล่าหรือใครที่ถือเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือมาดูกันครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่นะครับได้หลายคนนั้นเก็บสะสมและก็ชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรลองมาฟังกันนะครับเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นนะครับภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านกำกับอยู่ด้านหน้าก็คือภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่เก้าฝั่งขวามือนั่นเองครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับมีขอบเฟืองนะครับเป็นเหรียญที่มีขอบเฟืองนะครับด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับเป็นรูปครุฑแบบนี้ ผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้นะครับถ้าผมให้ดูณตรงนี้ทุกคนจะไม่เข้าใจทันทีว่าเหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงแพงกว่าปกติแล้วก็มีไม่กี่เหรียญก็ได้หลายหมื่นนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังเป็นรูปครุฑแบบนี้มีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับด้านล่างเขียนบอกราคาก็คือหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญครุฑหนึ่งบาทนั้นมีความเชื่อตั้งแต่เนิ่นนานแล้วว่าเป็นเหรียญที่ทรงพลังนะครับเนื่องจากว่าครุฑเนี่ยแน่นอนครับเป็นนะครับอ่าเรียกว่าสัตว์เทพนะครับซึ่งเป็นตรานะครับประจำของประเทศไทยของเราเรามีความเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่ามีครุฑอยู่ในประเทศนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองในพื้นแผ่นดินทองคำก็คือไทยเรานั่นเองจึงมีรูปครุฑนะครับอาติดอยู่ในเหรียญแล้วก็อยู่ในเอกสารของราชการนั้นได้หลายหน่วยงานนะครับ สำหรับเหรียญครุฑหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นผลิตออกมาจำนวนมากแต่ประชาชนก็ยังให้ความสนใจในเรื่องของการเก็บสะสมบางคนนั้นก็เอาไปห้อยคอบางคนเอาไปทำพวงกุญแจ บางคนเอาไปทำของขลังต่างๆบางวัดนั้นก็นำไปปั๊มตาทำพิธีต่างๆเช่นนะครับในส่วนของหลวงปู่ทิมเป็นต้นนะครับหลวงปู่โต๊ะก็มีเหมือนกันนะครับที่นำเหรียญรุ่นนี้ไปทำแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาเก็บไว้บูชาตามความเชื่อความศรัทธานั่นเองจึงทำให้เหรียญครุฑนั้นผิดผลิตออกมาหลากหลายล้านแต่ก็ยังขายได้ในท้องตลาดนะครับใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้จำนวนมากนะครับเรารับซื้อทันทีนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีจำนวนมากนะครับไม่มีที่ขายสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาขายให้เราได้แต่วันนี้ ผมถามว่ามีจำนวนมากนั้นมีไหมบางคนก็บอกว่าไม่มีอาจจะมีเหรียญสองเหรียญเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเหรียญสองเหรียญก็ให้ราคาแพงขอแค่ทุกคนดูให้เป็นนะครับสำหรับสองเหรียญนี้จะมีข้อแตกต่างกันนะครับเหรียญซ้ายเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยราคาสูงเท่าไหร่แต่ถ้ามีจำนวนมากก็ได้หลายตังค์ นะครับแต่ถ้าเหรียญนี้มีไม่กี่เหรียญก็เห็นเงินหมื่นทันทีนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเหรียญครุฑเนี่ยนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับสองเหรียญนี้หน้าหลังจะเหมือนกันเลยถ้าเกิดว่าท่านสังเกตไม่เป็น นะครับเห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันเลยมีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันอีกจุดหนึ่งที่เขาเล่นหากันนะครับก็คือในส่วนของครุฑที่มีขาแว่นกับไม่มีขาแว่นนะครับก็ต้องบอกว่าครุฑที่มีขาแว่นนั้นจะได้ราคาดีกว่าครุฑที่ไม่มีขาแว่นนะครับที่เขาเล่นกันนะฮะก็มีเล่นตามเรียกว่าสภาพด้วยก็แล้วกันนะครับสภาพใหม่และก็เก่าเพราะส่วนใหญ่เหรียญนี้หลายปีแล้วจะไม่ค่อยเห็นขาแว่นของพระองค์ท่านแต่บางเหรียญนั้นจะยังมีขาแว่นอยู่บางคนก็มีเป็นถุงถ้าเป็นถุงเนี่ยที่ยังไม่แกะหรือว่าไม่ผ่านงานใช้จะได้ราคาที่แพงกว่านะครับแต่วันนี้เก่าหรือใหม่ก็แพงขอแค่ทุกคนดูให้เป็นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมีเหรียญครุฑอยู่แต่ไม่เคยสังเกตนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับท่านลองสังเกตดูนะครับนี่ฮะแค่ทุกคนหมุนเหรียญอย่างนี้ท่านจะเห็นได้ว่าครุฑจะหัวกลับลงมา อย่างนี้คือเหรียญที่ต้องบอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้จริงไหมครับนี่ฮะลองดูนะครับนี่ฮะพอหมุนแล้วเนี่ยนะฮะหน้าหลังจะกลับกันครุฑเนี่ยจะหัวทิ่มลงมาอย่างนี้พระองค์ท่านจะ ตรงดิ่งอย่างนี้เห็นไหมครับแต่บางเหรียญที่นักสะสมเขาเล่นกันแล้วก็ ต้องเรียกว่าหายากกว่า จึงมีราคารับซื้อแล้วก็ในตลาดมากกว่านั่นเอง นะครับลองดูเหรียญนี้นะครับเกิดขึ้นได้จริงๆกับเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมครับ นี่ฮะจะเห็นได้ว่านะครับครุฑจะหันขึ้นข้างบนละ ครุฑจะหันขึ้นข้างบนละสังเกตดูนะครับนี่ฮะ อย่างนี้จะขายได้ดีกว่าแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าครุฑนี่ตรงดิ่งขึ้นอย่างนี้จะแพงกว่านะครับดูนะครับนี่ฮะ ถ้าใครมีแบบนี้จะขายได้แพงกว่านะครับลองหมุนดูเล่นๆนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่เห็นไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ที่เจอกันแต่เหรียญนี้จะมีความพิเศษแบบนี้นะครับแบบนี้รับไม่อั้นนะฮะเหรียญสองเหรียญประเมินหมดนะฮะอย่างนี้นะครับถ้ามีเยอะๆนี่โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเงินหมื่นเงินแสนนี่มีแน่ๆนี่ฮะอย่างนี้ลองหมุนดูนะครับลองหมุนดูมีจริงๆนะครับเห็นไหมครับนี่ผมซื้อมาจาก อ่า เอฟ ซี ทางบ้านนำมาขายให้เมื่อวานนี้เองนะฮะจากชาวร้อยเอ็ดนะฮะตำบลนาโพนี่เห็นไหมครับถ้ามีแบบนี้จะได้ในราคาที่แพงกว่านะครับหรือหลายคนนะครับก็อาจจะนะครับสงสัยว่าเอ๊ะเหรียญแบบนี้คนทำขึ้นมาหรือเปล่าต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ นะครับตอนผลิตขึ้นมาใหม่ๆเลยนะฮะส่วนใหญ่ที่เขาเรียกกันก็คือพระเศียรตรงพระเศียรขวางอะไรอย่างนี้หรือใครที่มีเหรียญแปลกๆก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะฮะที่โชว์อยู่บนหน้าจอมาได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเงินเสียทองแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียวนะครับประเมินกับ Siam Channel ประเมินฟรีนะครับถ้ามีราคาติดต่อกลับทันทีถ้าไม่มีราคาหรือไม่พอประเมินนั้นขออนุญาตอ่านอย่างเดียวเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากนั่นเอง แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ นั้นท่านอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับยังไงก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับเพื่อสร้างสะพานบุญร่วมกันด้วยนะครับเผื่อไปเจอญาติพี่น้องและก็ญาติญาติเพื่อนๆของท่านที่รู้จักกันเขามีนะครับเหรียญแปลกๆแบบนี้เขาจะได้มีรายได้เสริมนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ